บางคนเห็นชิ้นของของตัวเองข้างนอกเป็นทองเหลือง แล้วก็กรีดกรีดดูแล้วก็คิดว่าทองเหลือง แล้วก็ขายทองเหลือง อ่าเวลาคนซื้อก็บอกราคานี้ก็จะบอกว่าราคาถูกนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าได้มาปุ๊บเราซื้อจากคุณปุ๊บแล้วก็เอาไปขายได้เลยไม่ใช่นะคะ มันต้องเนี่ยเห็นไหมคะ มันต้องมาแกะมางัดแบบนี้นะถึงจะไปขายร้านใหญ่ได้ นะ ไม่ใช่ว่าทองเหลืองแล้วต้องซื้อเป็นทองเหลืองราคาสูง ราคาเต็มเพดานเลยไม่ได้นะคะ มันต้องมาหักค่าแกะค่าตัดนะคะ ถ้าอยากได้ราคาสูงเต็มเพดานเลยก็ต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาแกะ ข้อต่อก๊อกหรือว่าก๊อกน้ำติดทองเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นก๊อกตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อ่ามันเวลาซื้อนะคะ แล้วมันก็จะติดอ่าติดเหล็ก ติดตะกั่ว แล้วก็ติด พี วี ซี มาแบบนี้นะคะ เราจะซื้อยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ อันนี้คือเหล็กนะคะทุกคน อันนี้ อันนี้คืออ่าส่วนส่วนตัวตัวที่เปิดปิดเนี่ยไอ้ตรงนี้ อันนี้คือเหล็กนะคะ ส่วนอันนี้คือตะกั่วนะคะ ตะกั่วกับเหล็กต่างกันยังไงนะคะ เหล็กก็มันทุบไม่แตกนะคะ ตะกั่วคือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แกะออกมาแล้วมันจะแตกเห็นไหมคะ ตะกั่วมันจะเบาๆแบบนี้ค่ะ ตะกั่วก็จะมีราคา อ่าก็ไม่ได้แพงนะคะ ตะกั่วก็ราคาสูสีกับราคาเหล็กเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเอาไปขายเป็นทองเหลืองนะคะ ซึ่งทองเหลืองก็ราคาแพงโลร้อยกว่าบาท เราก็ต้อง แกะเอาเหล็กออก เอา พี วี ซี ออก แล้วก็ ให้เหลือแต่ทองเหลืองเพียวๆนะคะ วันนี้พี่ลีก็จะมาแกะให้ดูนะคะ อ่ะพี่ลีแกะเลยค่ะ ทองเหลืองมีราคาแพงนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาไปขายร้านใหญ่เราก็ต้องแกะนะคะ ทุกคน แกะเอาเหล็กออก เอาตะกั่วออก เอา พี วี ซี ออก เนี่ยค่ะ แล้วการซื้อของเรานะคะ เราจะซื้อราคาที่ครึ่งหนึ่งของราคาจริงนะคะ เพราะว่า เขาติดเหล็ก ติดตะกั่วแล้วเราต้องมาแกะนะคะ เพราะว่าแบบนี้ถ้าเอาไปขายร้านใหญ่ร้านใหญ่เขาก็ไม่ซื้อนะคะ ถ้าซื้อก็ซื้อราคาที่ต่ำมากนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้กำไรถ้าเราซื้อแบบนี้แล้วไปขายแบบนี้เลย เราก็จะได้กำไรจากการ การที่เรามาแกะนะคะ ทุกคน สำหรับดิฉันนะคะ ก็ต้องพิจารณาจาก สินค้านั้นๆนะ การซื้อแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้องดูว่ามันติดติดของเยอะไหมติด อ่าบางครั้งมันไม่มี พี วี ซี ข้างในก็มีนะคะ มันไม่มี พี วี ซี ข้างในแต่มันมีเหล็กมีตะกั่วติด อ่า บางอันก็จะมีติดมาแบบนี้
โอเคเลยข้างในมีอะไรบ้าง
อ่า
อะไร
มันก็ต้องดู แต่ละครั้งซื้อไม่เหมือนกันนะคะ ต้องดูชิ้นของชิ้นนั้นๆนะคะ เดี๋ยวพี่ลีจะมาตัดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ การจะเอาของข้างในออกเช่น พี วี ซี เนี่ยที่เราต้องตัดเพราะมันมี พี วี ซี นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ต้องตัด เพราะถ้าไม่ตัดมันก็จะออกไม่ได้นะคะ เอาออกก็จะออกยากนะคะ ถ้างัดงัดแงะแงะ ลูกยางเห็นไหมคะ มันจะมีลูกยางมีอะไรติดเห็นไหมคะทุกคน
มันต้องกันตรงนี้เลยว่ามันต้องใจเจตัวเติมใจสำหรับของมัน
อืม
กันยาก เดี๋ยวจะตัดง่ายๆครับ
อ่า มันต้องใช้กุญแจของตัวมันเองนะคะ ในการขันแต่ ของพี่หลีพี่หลีใช้ลูกหมูตัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าได้แบบนี้แล้วจะไปขายเลย ไม่ได้นะคะ ขายแบบนี้นะคะ ร้านใหญ่เขาก็ แต่ร้านใหญ่ที่เราไปไปขายนะเขาไม่ซื้อเลยนะคะ เขาให้เอากลับไปทำค่ะ ร้านใหญ่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ บางร้านเขาก็จะมีลูกน้องคอยทำอยู่ เขาอาจจะซื้อนะคะ แต่ร้านใหญ่ของเราคือมันเป็นระดับบริษัทนะคะ ทุกคน เขาซื้อที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ต้องมาตัดแบบนี้นะคะ ถึงจะได้เป็น อ่า ทองเหลืองนะ เนี่ย
มีทุกอย่าง
เนี่ยต้องเอาให้เกลี้ยงนะคะ ต้องตัดลูกยางออกด้วย การซื้อแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะ บางตัวมันก็จะไม่มี พี วี ซี นะ เวลาเราซื้อมันจะไม่มี พี วี ซี ติด บางตัวมันก็จะมีเห็นไหม ถ้ามันมีมันก็ต้องผ่า
ตอนนี้ก็ต้องเรื่อง
อืม นี่ก็ อันนี้ก็คือทองเหลืองนะคะ ไอ้ตัวใหญ่นี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถึงจะได้เป็นทองเหลืองนะคะ ราคาตอนเหลืองตอนนี้ก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะคะ เกือบ อ่า ร้อยแปดสิบเลยนะ แต่เวลาเราซื้อนะเราต้องซื้อราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ทุกคน ครึ่งต่อครึ่งเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราต้องมาตัดเอาขยะออกนะคะ นี่คือวิธีการซื้อของเรานะคะ เพราะไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามาแบบทองเหลืองเรียบร้อยเลย เอากำไรที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ของชิ้นนั้นๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติมาติดแบบนี้นะคะ เรา เอ่อ ต้องหักนะคะทุกคน ต้องหักการพิจารณาของเราก็คือเหมือนทองเหลืองอยู่โลร้อยแปดสิบแบบเนี้ย อันเนี้ยเราก็จะซื้อแค่โลเก้าสิบนะคะ โลเก้าสิบต้องมาหักค่าตัดค่าอะไรนะทุกคน ก็เราก็ได้เก้าสิบเหมือนกัน เก้าสิบแต่มาหักไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมาหักไอ้ที่เราต้องมาตัดนะคะ ทุกคน ใบตัดก็ต้องซื้อตัดนะคะ อ่า แล้วก็ต้องมาเอาพวกขยะนี่ออกอีกนะคะ มันก็ไม่ใช่ได้ง่ายๆ ทุกคนก็เห็นอยู่นะ นะคะ เอาตัดให้ดูอีกสักลูกหนึ่งนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็ต้องตัดแบบนี้นะคะ ถ้าบางคนอยู่แบบ บ้านๆแล้วก็ตัดลูกหมูเป็นก็ลองทำดูค่ะ มีคนเคยถามแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้ลูกหมูใช้อย่างอื่นตัดได้ไหม ใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กอะค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ช้านะคะทุกคนเนาะ ถ้าขายเป็นแบบนี้เลยก็อย่างที่บอกค่ะ ก็จะได้ราคาแค่ อ่ะ เหมือนเรานี่ก็จะซื้อแค่โลแปดสิบเก้าสิบนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่อ่ะ มันไม่เรียบร้อย เราต้องมาแกะ ถ้าสมมุติมาทองเหลืองเรียบร้อยเลย ร้านใหญ่ซื้ออยู่ที่โลร้อยแปดสิบ เราอาจจะซื้อที่ อ่า โลร้อยสี่ โลร้อยยี่ อ่ะ ต้องดูของชิ้นนั้นๆด้วยนะคะ แต่ อ่ะ อันนี้ไม่เรียบร้อยนะคะทุกคนนะ ไม่เรียบร้อยเราก็จะซื้อราคาครึ่งหนึ่งเลย คือ อ่ะ โลเก้าสิบบาท เพราะว่า เราต้องมาตัด นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นทองเหลืองนะคะ ถ้าเป็นก๊อกแบบนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นทองเหลือง แต่มันก็จะมีเศษที่เป็นพวก พี วี ซี นะคะ พี วี ซี เราก็ต้องมาตัดออก แล้วก็จะมีลูกยางที่พันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องตัดออกนะคะ นะ ไอ้ข้างในตัวนี้นะคะ บางตัวนะ ก็จะเป็นสแตนเลส บางตัวก็จะเป็นทองเหลืองนะ การซื้อก็ต้อง มันจะมีนะ ที่เราเคยได้คือจะ จะเป็นสแตนเลสก็มี สแตนเลสก็ราคาถูกมากนะคะ ตอนนี้ อ่า มันก็จะมีสแตนเลสด้วยติดมาด้วย แล้วก็จะมี อ่า บางตัวก็จะเป็นทองเหลืองทั้งหมด อ่ะ เราซื้อเราก็ต้องเสี่ยงนะคะ ทุกคน มัน อ่ะ มันไม่มีขาดทุนนะคะ มันจะได้มากได้น้อยก็แค่นั้นนะคะ ทุกคน เราก็ต้องมาหักกับค่าตัดใบตัดอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ จะถ่ายเพิ่มให้นิดนึงนะ เมื่อกี้พี่หลีทำเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าจะมาตรวจให้ทุกคนดูว่า เนี่ยค่ะ บางครั้งมันเป็นทองเหลืองข้างนอกก็จริง แต่ข้างในมันก็เป็นเหล็กเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ว่าเป็นเหล็กนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ไอตัวกลมๆข้างในอ่ะ มันก็จะมีทั้งเหล็ก เอาดึงไอ้นี่ออก มันก็จะเป็นทั้งเหล็ก ทั้งสแตนเลส แล้วก็ ทองเหลืองก็มีนะคะ ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ
เชื่อมถึง
อุ้ยร้อน
ถึงตัวนี้เลยนะได้ดิ ถึงเลยหมดเลยตั้งจุด
นี่ เออ เขาเชื่อมมาเป็นเหล็กเลยไอ้ตัวนี้นะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็มีทั้งเหล็ก เนี่ยพี่พี่ข้างบ้านเขาเอามาขายนะคะ อันนี้นะไอตัวนี้ นะคะมันจะจะมีติดทั้ง ทั้งเหล็ก ทั้งสแตนเลสทั้งทองเหลืองนะทุกคนนะมันก็ไม่ใช่ทองเหลืองทั้งหมดเนี่ยค่ะเรามาทำให้ดูนะคะเวลาไปขายร้านใหญ่เขาก็จะไม่ได้ให้เรา อ่ะ เขาก็จะไม่ซื้อเพราะอะไรคะเพราะข้างในมันมันไม่แน่ไม่นอนว่าจะเป็นเป็นเหล็กเป็นอะไรติดไปแล้วร้านใหญ่ส่วนมากเขาจะไม่มีพนักงานมาแกะมาตัดแบบนี้นะคะส่วนมากเขาจะซื้ออ่ะ ที่เป็นอ่า แกะแล้วเรียบร้อยแบบของเรานี่นะคะเขาถึงจะซื้อนะเวลาเราไปขายของนะคะทุกคนร้านใหญ่เขาจะบอกว่าเราทำเรียบร้อยมากเลยนะคะไม่ว่าเราจะไปขายพลาสติกหรือไปขายถุงหรือว่าไปขาย ขวดแก้วหรือว่าไปขายของแพงของเหล็กอะไรแบบนี้คือร้านใหญ่คือเขาจะชมเรานะคะว่าเราทำเรียบร้อยนะคะส่วนมากคนที่เอาไปขายจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะเขาก็จะหักเยอะบางคนเวลาเขาไปขายร้านใหญ่แล้วร้านใหญ่หักเยอะนี่ก็คือจะไม่พอใจกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาไปขายร้านใหญ่เราอยากได้ราคาเต็มเพดานเลยเราต้องแกะให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีทั้งทองเหลือง ทั้งเหล็กนะคะอันนี้คือเหล็กนะทุกคนนะอันนี้เป็นแม่เหล็กเดี๋ยวตรวจให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเหล็กนะคะตรวจให้ดู เนี่ยค่ะแต่ไอ้พวกนี้คือไอ้กลมๆเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยส่วนมากมันจะมีทั้งเหล็ก ทั้งสแตนเลสทั้งทองเหลืองอันนี้เป็นทองเหลืองเห็นไหมคะ อืมสแตนเลสยังไม่เจอนะเจอแต่เหล็กนะวันนี้นะก็แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะไปส่งของนะคะก็เลยมาตัดให้ทุกคนดูเห็นไหมคะก๊อกน้ำตัวใหญ่ๆแบบนี้ที่มันเป็นทองเหลืองอ่ะเราก็ต้องมาตัดออกเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเป็นก๊อกน้ำเสร็จปุ๊บเอาไปขายแบบนี้เลยไม่ได้นะคะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ราคาทองเหลืองนะคะเราก็จะได้ ราคาที่ต่ำนะถ้าเอาไปขายร้านที่แบบที่เขารับซื้อเขาก็เขารับซื้อก็จริงแต่เขาไม่รับซื้อราคาแพงหรอกค่ะแต่ต้องแกะให้เรียบร้อยนะทุกคนอืมของที่เราได้มาบางอย่างมันก็จะติดเนี่ยของพวกนี้คือพี่หลีต้องมาแกะหมดเลยนะคะ มันมีลูกยางติดมันมีอะไรติดคือมันไม่ได้เรียบร้อยนะคะก็บอกสำหรับคนที่แบบเออบางคนมีมีของแบบนี้อยู่ อ่าในบ้านแล้วอยากจะ เอาไปขายก็สามารถแกะได้นะคะแกะให้เรียบร้อยนะคะให้เหลือแต่ทองเหลืองเพียวๆนะคะคุณถึงจะได้ราคาร้อยกว่าขึ้นไปแต่ถ้าสมมุติคุณทำไม่เรียบร้อยนะคะร้านเขาก็จะ อ่าเหมือนเราเนี่ยรับซื้ออยู่เราก็รับซื้อไม่ถึงนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาทำให้ดูนะคะเดี๋ยวแกะไอตัวเล็กให้ดูอีกสักอันนะคะไอตัวเล็กนี่ได้มาแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะคะ บางตัวก็ไม่ใช่ทองเหลืองนะคะบางตัวก็เป็นสแตนเลส ไอตัวเล็กเนี่ยที่เป็น
วัวด้วยมั้ง
อ่าบางตัวก็เป็นตะกั่วนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นทุกอย่างแล้วเป็นทองเหลืองหมดไม่ใช่นะคะก๊อกแบบนี้ส่วนมากจะเป็นตะกั่วแล้วก็
เนี่ยตะกัวนั่นก็
อืมเนี่ยตะกั่วเดี๋ยวพี่ลีทุบให้ดูนะคะ บางคนเห็นก๊อกแบบนี้แล้วจะคิดว่าเป็นอ่าทองเหลืองทั้งหมดไม่ใช่นะคะเนี่ยคือตะกั่วเห็นไหมคะทุกคนพอทุบออกมาเนี่ยตะกั่วมันจะเป็นแบบนี้นะคะตะกั่วคือโลสิบกว่าบาทเนี่ยค่ะตอนนี้นะตะกั่วตะกั่วแข็งตะกั่วอ่อนก็โลสิบกว่าบาทถูกมากนะคะบางอันก็ อันนี้เป็นอะไรพี่ทองเหลืองเหมือนกัน ทองเหลืองแต่ทองเหลืองติดเหล็กเห็นไหมคะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นเหล็ก ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองค่ะ แล้วข้างบนสีแดงๆนี่คือตะกั่วแล้วก็มีเหล็กเห็นไหมคะมันมีตะกั่วมีเหล็กแล้วก็มีทองเหลืองนะคะคลิปนี้ก็มาทำให้ดูการเอาก็ต้องตัดทั้งหมดแล้วค่ะทุกคน มันต้องตัดนะคะ ทุกคนถึงจะได้
ไม่ออก แล้วเราก็ต้องตัด
อืมถ้าหมุนแล้วมันไม่ออกก็ต้องตัดนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆ ซื้อแบบนี้แล้วก็ไปขายนะคะ ส่วนมากของแบบนี้ที่ติดมาชิ้นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ดิฉันก็จะซื้อที่ประมาณโลแปดสิบบาทนะคะ ทุกคน นะคะบางคนเห็นชิ้นของของตัวเองข้างนอกเป็นทองเหลืองแล้วก็ กรีดๆดูแล้วก็คิดว่าทองเหลืองแล้วก็ขายทองเหลือง อ่าเวลาคนซื้อก็บอกราคานี้ก็จะบอกว่าราคาถูกนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าได้มาปุ๊บเราซื้อจากคุณปุ๊บแล้วก็เอาไปขายได้เลยไม่ใช่นะคะ มันต้อง เนี่ยเห็นไหมคะมันต้องมาแกะมางัดแบบนี้นะถึงจะไปขายร้านใหญ่ได้ นะ ไม่ใช่ว่าทองเหลืองแล้วต้องซื้อเป็นทองเหลืองราคาสูง ราคาเต็มเพดานเลยไม่ได้นะคะ มันต้องมาหักค่าแกะค่าตัดนะคะ ถ้าอยากได้ราคาสูงเต็มเพดานเลยก็ต้อง อ่าเหมือนร้านใหญ่ซื้ออยู่โลร้อยแปดสิบเราซื้ออยู่โลอ่า โลร้อยสี่ร้อยห้าแบบเนี้ย คุณก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าทองเหลืองเพียวๆที่อ่าดีๆ แบบไม่มีอะไรติดเรียบเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็สามารถซื้อได้นะคะ ซื้อคุณที่โลร้อยห้าสิบเราไปขายโลร้อยแปดสิบเราก็ได้กำไรสามสิบบาท แต่ว่าต่อโลนะคะกำไรสามสิบบาทต่อโล แต่ถ้าคุณทำมาไม่เรียบร้อยแบบนี้ให้จะให้ซื้อโลอ่า ร้อย อ่าสี่ร้อยห้านี่มันซื้อไม่ได้นะคะทุกคนเนาะเพราะมันต้องไม่มาตัดส่วนมากดิฉันจะซื้อที่โลแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง มันจะมีระดับของมันอยู่เพราะว่าบางตัวมันก็จะติดอ่า ติด ติดของของเสียมากเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมันคือมันติดของเสียมากเห็นไหมคะติดอ่าทองเหลืองเอ่อติดไอ พี วี ซี เยอะเนี่ยแบบเนี้ย ติด พี วี ซี เยอะมันต้องผ่า ติดเหล็กติดอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ซื้อไม่ถึงนะคะดิฉันก็ซื้อที่อ่ะ ดิฉันส่วนมากจะซื้อที่แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยนะคะที่ไม่เรียบร้อย นะแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยจะซื้ออยู่ประมาณนี้ ก็ดูไปตามหน้างานนะคะว่าของอยู่ยังไงนะคะ แต่ถ้ามาเรียบร้อยเลยบริสุทธิ์เลยดิฉันก็ซื้อได้นะคะโลอ่ะร้อยสี่ร้อยห้า ก็ไปขายที่ตอนนี้ร้านใหญ่อยู่ที่โลร้อยแปดสิบนะคะทองเหลือง ก็แค่นี้ค่ะคลิปนี้มาตัดให้ดูนะพี่ลีก็ตัดให้ดูสองลูกแล้ว วิธีการเอาออกก็ ไอ้ก๊อกน้ำตัวเล็กนี่เราเคยทำลงคลิปไปแล้วไม่ใช่
อืม
อ่ะก๊อกน้ำตัวเล็กนี่เราเคยทำลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคนก็ไปดูในคลิป เก่าๆได้นะคะเลื่อนดูใน playlist ของเก่ารีไซเคิลค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันต้องรีบนะคะเพราะว่าต้องไปแกะของส่งของนะคะวันนี้จะไปส่งของนะคะ